สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้าคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบสี่เดือนสิบสองจ้า ก่อนสิไปรับชมนิเคอิวันที่สิบสี่เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่สิบสามกันก่อนจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้าวันที่สิบสามเด่นรูดอยู่ที่ศูนย์เก้าสำหรับมื้อนี้ รอบเช้ารอบบ่ายนี่คือศูนย์ส้นเนาะจ้า ผลของรอบเช้าจะบนออกหกศูนย์เก้า ศูนย์หกศูนย์เก้านี่เข้ากันไปแบบเต็มๆเนาะจ้าเด่นมากครบสองตัวเลยเนาะจ้าเด่นเก้ารูดเก้าเด้งเด่น ศูนย์รูดศูนย์เด้งจ้าสำหรับศูนย์เก้าจอเข้ากันไปแบบตรงๆตัวเน้นเต็มๆศูนย์เก้าบนเนาะจ้า ได้เฮได้กิดได้โดดกันอยู่เนาะจ้าสำหรับรอบเช้าจะล่างออกเจ็ดหก ลุดไปเนาะจ้า ผลของรอบบ่ายหนึ่งศูนย์รูดผลของรอบบ่ายนี่รูดไปเนาะจ้าสี่แปดห้าห้าสอง ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามหุ้นนิเคอิกับแอดจอยเนาะจ้ายินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามเนาะจ้าเมื่อนี้ได้เฮอยู่เนาะจ้าเข้ารอบบ่ายเอ่อเข้ารอบเช้าเนาะจ้าบนตรงๆเนาะจ้าศูนย์เก้าจ้าเด่นเก้ารูดเก้าเด่นศูนย์รูดศูนย์เด้งจ้า เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่สิบสี่กันเลยจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ สิบสี่เนาะจ้ามื้อนี้ก็ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าสถิติอาจสิมีเข้ามีหลุดผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบหยังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะ รอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่เจ็ดกับหก เจ็ดมีเจ็ดเก้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดสอง มื้อนี้จับคู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี บ่เบิดเนาะจ้า เด่นหกรูดหกมีหกเก้า หกเก้าหกสี่ หกแปด หกสอง หกห้า สำหรับเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามสอง เด่นสามรูดสามมีสามหก เอาตามจริงเนาะจะตะสามหกหกสามกับตัวเดียวกันกับรอบเช้าตัวจับ เป็นสูตรเดียวกันกับรอบเช้าเนาะจ้ะ มักตัวใดแบบใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะ สามห้าสามเก้า สามแปด สามเจ็ด เด่นสองรูดสองมีสองสาม สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สองเจ็ดสำหรับหุ้นฮั่งเซ็งกะ เข้ากันไปแบบเด้งๆเนาะจ้าสำหรับหุ้นกะถือว่ามากันแบบต่อเนื่องเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้กะ สามแปดสามเจ็ด หกสอง หกห้า หกสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปดจ้านี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบสี่กะ ตามนี้เลยเนาะจ้าดูไว้เป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดบ่ได้แอดก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่ถูก ถ้าถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า